เป็นเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน แล้วเราก็ประกาศเปิดตัวเครือข่ายตอนปลายปี 66 พฤศจิกา 66 ที่ออฟฟิศไอลอว์เนาะแล้วก็มีกลุ่มองค์กรมีคนที่เห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหานี้ในคดีความทางการเมืองรวมกันประมาณ 23 องค์กร เรา เริ่มแคมเปญรวบรวมราย ชื่อแล้ว 2567 ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆก่อนเริ่มรวบรวมรายชื่อ เราก็ไปยื่นหนังสือที่ UN ลุงปนัสยาเป็นคนหนึ่งที่ตอนร่วมแคมเปญยังอยู่กับเรา ผ่านมา2 ปีเนาะเราหายไปหลายคน แต่ว่า เรารู้สึกว่าทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ ตลอดระยะเวลา2 ปีเราเผชิญปัญหาเยอะเนาะแล้วก็เรารู้กันตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าการรวมคดี 112 เป็นไปได้ยากมาก แล้วมันก็เป็นแบบที่เราคาดว่าสสส่วนใหญ่ยังไม่ได้เห็นถึงปัญหา เห็นถึงปัญหาแต่อาจจะไม่มีความกล้าที่จะโหวตหรือยืนยันสิ่งนี้ว่ามันต้องการแก้ไข ที่เรามีกันตลอดทาง ตลอดมาในระยะ2 ปีที่ผ่านมาก็คือคน เราเชื่อว่ามันมีประชาชนเยอะมากอย่างน้อย 36,000 คนแล้วเราก็คิดว่าจริงๆเป็นจำนวนที่มากกว่านั้นอีกที่เห็นด้วยกับพวกเราว่าเรื่องนี้มันต้องได้รับการแก้ไขแล้วมันต้องได้รับการนิรโทษกรรมคดี 112 ต้องรวมกับนั้นคดีน้องๆทะลุแก๊สก็ควรจะต้องรวมอยู่ในนั้น แต่มาถึงวันนี้มันก็แค่เป็นบทพิสูจน์ เราอยู่ในสภาเราได้รับความเห็นใจมากมายจากสสเห็นใจเข้าใจแต่ว่าสุดท้าย ไม่กล้าที่จะยกมือเห็นด้วยที่จะให้ร่างของภาคประชาชนไปต่อในวาระที่2ได้เข้าไปพูดคุยกันในสภาอย่างจริงจัง จริงๆวันนี้เราสำเร็จแล้วในแง่ที่ว่าเราได้นำเรื่องนี้เข้าไปคุยในสภาเราได้เข้าไปนำเสนอของปัญหานะคะ คนที่โหวต ยกมือในสภา 400 กว่าคนนะคะ 470 คนบ้าง 473 คนบ้างแล้วแต่รอบเนี่ย ที่เป็นองค์ประชุมในวันนี้ เชื่อว่าทุกคนเห็นถึงปัญหาของการใช้คดีมาตรา 112 เพียงแต่ว่าเขาอาจจะกลัวบางอย่าง กลัวว่ามันจะกระทบสถานะความเป็นสสของเขากลัวว่ามันจะกระทบพรรคของเขา แน่นอนเราเข้าใจว่าทุกคนรักตัวเองแล้วเลือกตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วไม่ผิดค่ะ แต่คนที่เลือกตัวเองและรักตัวเองเป็นอันดับแรกและไม่เห็นใจประชาชนไม่เห็นถึงปัญหาและไม่กล้าที่จะยกมือเพื่อประชาชนไม่ควรเป็นสสด้วยซ้ำค่ะ ก็จริงๆไม่อยากดึงดราม่าเนาะแต่เราคิดว่าเรา จริงๆอาทิตย์ที่แล้วเราเครียดเนาะว่าโอเคมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ร่างของประชาชนมันจะตกแล้วแต่ว่า ผ่านมาเราได้รับ เราเห็นตลอดทางว่าทุกคนสนับสนุน ทางไหนและนี่คือทางที่มันถูกต้อง และมันเป็นทางที่เราต้องการ ให้มีคนเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้นสนับสนุนกับเรามากขึ้นและมั่นคงเนาะเราวิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่า คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ปัญหาเป็นยังไงแต่ว่าเป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไรเป้าหมายใหญ่ของเราก็คือการที่ทุกคนมีอำนาจในตัวเองเหมือนกันและทุกคนสามารถกำหนดเจตจำนงตัวเองและเราสามารถพูดได้อย่างปลอดภัย ในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราเชื่อนั่นคือเป้าหมายของเรานะคะแล้วเราคิดว่านอกจากการนิรโทษกรรมเรายังต้องทำกันต่อทำกันในเรื่องอื่นๆเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือแม้สุดท้ายเป้าหมายปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็เชื่อว่ายังอยู่ในใจของทุกคนซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ทำในวันนี้แต่ในอนาคตใครจะรู้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องราวในวันนี้และยังจับมือกันต่อไปสนับสนุนกันต่อไปค่ะแล้วก็คนในเรือนจำก็ยังอยู่และยังจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อยากจะขอให้เราติดตามแล้วก็สนับสนุนกันต่อ